สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งนะครับสำหรับการวิเคราะห์งบการเงินและผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ปี 2568 วันนี้เป็นคิวของบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่อย่างบริษัท GULF Development จำกัดนะครับ ภายหลังการควบรวมกิจการของบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชน และบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน สถานะของบริษัทได้ยกระดับจากผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ สู่การเป็นกลุ่มบริษัทผู้นำด้านโครงสร้างพื้นฐานและดิจิทัลแบบครบวงจรที่มีเสถียรภาพทางการเงินในระดับสูง ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจที่หลากหลาย แม้รายได้รวมจะชะลอตัวตามทิศทางราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลก แต่ความสามารถในการทำกำไรจากการดำเนินงานหลักกลับเติบโตอย่างโดดเด่นถึงร้อยละ 32.3 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อน แตะระดับ 7,280 ล้านบาท ปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญจากการรับรู้รายได้เต็มไตรมาสของโครงการไฟฟ้า IPP ใหม่ GDP หน่วยที่ 4 การขยายตัวของพอร์ตพลังงานหมุนเวียนรวมถึงส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากธุรกิจโทรคมนาคมผ่าน ADVANC ภายใต้การปรับโครงสร้างหนี้โครงสร้างผู้ถือหุ้น ในเชิงมูลค่าพื้นฐานการควบรวมกิจการได้ปลดล็อกศักยภาพทางการเงินครั้งใหญ่โดยเฉพาะการลดลงของอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเหลือเพียง 0.85 เท่าเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าข้อกำหนดสิทธิหุ้นกู้ที่ 3.5 เท่าอย่างมาก สิ่งนี้สร้างเงินทุนสำรองมหึมาที่พร้อมสำหรับการลงทุนในเมกะเทรนด์แห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาดตามแผน PDP 2024 หรือโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล Data Center และ Cloud ที่กำลังบูมจากกระแส AI นักวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยในช่วงปี 2568 อยู่ที่ 62-72 บาท สะท้อนถึงอัพไซด์ที่เปิดกว้างจากราคาตลาดปัจจุบัน ต่อไปจะมาวิเคราะห์ภาพรวมของอุตสาหกรรมกันนะครับ อุตสาหกรรมไฟฟ้านะครับ ผู้ผลิต อยู่ในช่วงรุ่งอรุณสำหรับพลังงานสะอาด และก็อยู่ท่ามกลางอัสดงของเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ การประเมินทิศทางของอุตสาหกรรมไฟฟ้าไทยจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างเชื้อเพลิงดั้งเดิมและพลังงานแห่งอนาคตอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากทั้งสองส่วนกำลังเคลื่อนที่ในทิศทางที่สวนกัน ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ อุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยกำลังอยู่ในยุคทองอย่างแท้จริง โดยมีแรงขับเคลื่อนหลักจากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศฉบับใหม่นะครับ PDP 2024 ซึ่งกำหนดเป้าหมายให้สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 51 ของการผลิตทั้งหมดในปี 2580 นี่ไม่ใช่นโยบายรักโลกนะครับ แต่เป็นความจำเป็นทางเศรษฐกิจ เพื่อลดการพึ่งพาการนำก๊าซ LNG ที่มีความผันผวนสูง โอกาสของ GULF นะครับ บริษัทได้วางตำแหน่งของตัวเองเป็นกลุ่มผู้นำนะครับ อย่างชัดเจน โดยชนะการประมูลโครงสร้างพลังงานหมุนเวียนจากภาครัฐไปแล้ว 1.8 จิกะวัตต์ ซึ่งรวมถึงโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน และแบบติดตั้งร่วมกับระบบกักเก็บพลังงาน การที่ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ส่วนต่างกำไรของโครงการเหล่านี้มีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงฟอสซิลแบบเดิม เทรนด์การผลิตไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนจากไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ ไปสู่ผู้ผลิตรายเล็ก SPP หรือ VSPP โดยเฉพาะ Solar Rooftop สำหรับภาคอุตสาหกรรม GULF ผ่านบริษัทย่อย GULF 1นะครับ ได้รุกตลาดนี้อย่างหนักเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าโรงงานที่ต้องการลด carbon footprint เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีคาร์บอนข้ามแดนของยุโรป ธุรกิจไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติจะอยู่ในช่วงประคองตัว แต่ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของระบบไฟฟ้าไทย โดยครองสัดส่วนกว่าร้อยละ 68 ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด แต่แนวโน้มระยะยาวคือการถดถอยอย่างค่อยเป็นค่อยไปในบทบาทที่เปลี่ยนไปนะครับ โรงไฟฟ้าก๊าซจะเปลี่ยนบทบาทจากการเดินเครื่องตลอดเวลาไปสู่การเป็นโรงไฟฟ้าเสริมความมั่นคง เพื่อรองรับความผันผวนของพลังงานหมุนเวียน อย่างไรก็ตามสัญญาซื้อไฟฟ้า PPA ของ GULF ส่วนใหญ่เป็นแบบ IPP ที่มีโครงสร้างรายได้แบบค่าความพร้อมจ่าย ซึ่งการันตีรายได้ตามความพร้อมของเครื่องจักร ไม่ว่าจะมีการเดินเครื่องหรือไม่ ทำให้ GULF ได้รับผลกระทบจำกัดจากความต้องการไฟฟ้าที่อาจลดลงในส่วนนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่น บทสรุปอุตสาหกรรมนะครับ ธุรกิจไฟฟ้าโดยรวมจะอยู่ในช่วงของ Sunrise สำหรับผู้เล่นที่มีความพร้อมในการปรับตัวสู่ Green Energy และ Data Infrastructure ซึ่ง GULF ถือเป็นผู้เล่นที่มีความพร้อมสูงสุดใน ตลาดนะครับ ต่อไปจะ พูดถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลและโทรคมนาคมนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนใหม่ของ GULF หลังจากการควบรวมกับ InTouch ทำให้ GULF กลายเป็นเจ้าของทางอ้อมใน ADVANC นะครับ ผู้นำด้านตลาดโทรคมนาคมไทย อุตสาหกรรมนี้แม้จะดูอิ่มตัวในแง่จำนวนหมายเลขนะครับ แต่กำลังเติบโตระลอกใหม่จากการใช้ข้อมูลที่สูงขึ้น และการประยุกต์ใช้ 5G ในภาคธุรกิจ การหลอมรวมระหว่างพลังงานและดิจิทัลคือธีมหลักการลงทุนที่สำคัญที่สุดในทศวรรษนี้และทศวรรษหน้านะครับ Data Center ขนาดใหญ่ต้องการพลังงานไฟฟ้ามหาศาลที่มีเสถียรภาพและสะอาด ซึ่ง GULF คือผู้เล่นเดียวในไทยที่มีครบทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดและ โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลทำให้เกิด Ecosystem ที่คู่แข่งยากจะเลียนแบบ สำหรับแผนการดำเนินงานในอนาคตนะครับ GULF ได้ประกาศยุทธศาสตร์การเติบโตระยะยาวที่มุ่งเน้น การเปลี่ยนผ่านสู่โครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคต โดยมีเสาหลักสำคัญ 3 ประการได้แก่ การขยายพอร์ตพลังงานหมุนเวียนอย่างก้าวกระโดดนะครับ บริษัทมีแผนการลงทุนที่ชัดเจนในการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนให้ถึงเป้าหมาย Net Zero โดยมีโครงสร้างสำคัญที่อยู่ระหว่างการพัฒนาและก่อสร้างดังนี้ โครงสร้างพลังงานลมและแสงอาทิตย์ นะครับ การทยอยเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือ COD ของโครงการพลังงานแสงอาทิตย์บนแบบติดตั้งบนพื้นดินและการ แบบร่วมกับ BESS กำลังการผลิตรวม 2,000 เมกะวัตต์ ระหว่างปี 2567 ถึง 2573 ซึ่งจะช่วยเพิ่มสัดส่วนกำไรจากพลังงานสะอาดอย่างมีนัยสำคัญ ต่อไปเป็นโครงการไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมนะครับ การเข้าซื้อหุ้นเพิ่มในโครงการไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมจำนวน 12 โครงการนะครับ เพื่อถือหุ้น100%สะท้อนถึง ความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการ Waste to Energy อย่างครบวงจร และเพิ่มเสถียรภาพของรายได้ ต่อไปเป็นการลงทุนในต่างประเทศนะครับ การขยายการลงทุนในโครงสร้างโครงการลมในทะเลที่สหราชอาณาจักร และโครงการไฟฟ้าพลังน้ำในสปป.ลาวนะครับ เพื่อส่งไฟฟ้ากลับมาขายในไทยนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงและสร้างฐานรายได้ระยะยาว การรุกเข้าสู่ธุรกิจดิจิทัลและ Data Center นี่คือ New S Curve ที่สำคัญที่สุดของ GULF นะครับ Data Center การร่วมทุนพัฒนา Data Center ซึ่งมีกำหนดเปิดให้บริการเฟสแรกในปี 2568 เพื่อรองรับความต้องการของ Cloud Provider ระดับโลก ความได้เปรียบของ GULF คือความสามารถในการจัดหาไฟฟ้าต้นทุนต่ำและสะอาดป้อนให้กับศูนย์ข้อมูลเหล่านี้โดยตรงนะครับ ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องหลักของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ Cloud Business การร่วมมือกับ Google เพื่อให้บริการระบบ Cloud ในประเทศไทย ซึ่งจะสร้างรายได้แบบ Recurring Income ที่มีอัตรากำไรสูงในอนาคต Virtual Banking นะครับ การผนึกกำลังกับ ADVANC และธนาคารกรุงไทย ในการขอใบอนุญาต Virtual Bank จะเปิดประตูสู่ฐานลูกค้าดิจิทัลหลายสิบล้านราย และสร้าง Synergy ทางการเงินในระบบนิเวศของกลุ่ม การ Synergy จากการควบรวมกิจการนะครับ การควบรวมกิจการกับ InTouch ไม่ใช่แค่เพียงวิศวกรรมทางการเงิน แต่เป็นการปรับโครงสร้างเพื่อความคล่องตัว งบดุลที่แข็งแกร่งขึ้น การนำ InTouch ซึ่งไม่มีหนี้เข้ามารวมในงบดุลทำให้สถานะทางการเงินของบริษัทใหม่หลังควบรวมแข็งแกร่งขึ้นทันทีนะครับ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อส่วนทุนลดลงอย่างมาก เปิดโอกาสให้ GULF สามารถกู้ยืมเงินเพื่อลงทุนโครงการขนาดใหญ่ได้อีกมหาศาลโดยไม่ต้องเพิ่มทุน กระแสเงินสดจากการปันผลนะครับ กระแสเงินสดจากเงินปันผลของ ADVANC ที่จะไหลเข้ามาสู่ GULF โดยตรง จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องและเสถียรภาพของกระแสเงินสดอิสระให้กับบริษัทอย่างมหาศาล รองรับการจ่ายปันผลที่สูงขึ้นให้กับผู้ถือหุ้นของ GULF นะครับ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานล่าสุดไตรมาส 3 ปี 2025 นะครับ จากการตรวจสอบงบการเงินระหว่างกาลสิ้นสุดที่ 30 กันยายน 2025 พบประเด็นสำคัญที่สะท้อนถึงสุขภาพทางการเงินที่แข็งแกร่ง และการเติบโตเชิงโครงสร้าง เริ่มต้นจากงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ รายได้บริษัทมีรายได้รวม 30,177 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 3.5 เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ และลดลงร้อยละ 25.7 เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า การลดลงนี้เกิดจากปัจจัยภายนอกและฤดูกาล ก็คือราคาก๊าซธรรมชาติที่ลดลงนะครับ ซึ่งการส่งผ่านไปยังรายได้ตามค่าไฟฟ้าตามสูตร และการหยุดซ่อมบำรุงตามแผนของโรงไฟฟ้า GSRC และ GPD นะครับกำไรจากการดำเนินงานแม้รายได้จะลดลง แต่กำไรจากการดำเนินงานหลักกลับเติบโตสวนทางอย่างแข็งแกร่งนะครับ โดยอยู่ที่ 7,280 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 2.3 เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ นี่คือตัวบ่งชี้ที่สำคัญที่สุด ว่าบริษัทมีประสิทธิภาพในการทำกำไรสูง โดยได้รับแรงหนุนจากการรับรู้รายได้เต็มหน่วยของโรงไฟฟ้า GDP หน่วยที่ 4 นะครับ การเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ของโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มหลายโครงการนะครับ ส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นจากบริษัทร่วมโดยเฉพาะ ADVANC ที่มีผลประกอบการดีขึ้น และโรงไฟฟ้าแจ็กสันในสหรัฐที่ได้รับค่า Capacity Payment สูงขึ้นนะครับ ส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ 7,274 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.7 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีที่แล้วครับ โดยปลายไตรมาสนี้ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนมีน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อน ส่วนงบกระแสเงินสดและกระแสเงินสดอิสระนะครับ การวิเคราะห์กระแสเงินสดเป็นหัวใจสำคัญในการประเมินความสามารถในการจ่ายเงินปันผลและการลงทุนต่อ จากงบกระแสเงินสดสำหรับงวด 6 เดือน สิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2568 นับจากการควบรวมกิจการวันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับ กระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานหรือว่า CFO อยู่ที่ 15,642 ล้านบาท สะท้อนถึงความสามารถในการสร้างเงินสดที่แข็งแกร่งจากสินทรัพย์ที่มีอยู่นะครับ ส่วนกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนหรือ CFI นะครับ เงินทุนจ่ายซื้อที่ดินอาคารอุปกรณ์อยู่ที่ 8,322 ล้านบาท เงินสดจ่ายซื้อสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะครับ 19 ล้านบาท รวมแล้วนะครับรายจ่ายฝ่ายทุนอยู่ที่ 8,341 ล้านบาท บริษัทมีกระแสเงินสดอิสระเป็นบวกสูงถึง 7.3 พันล้านบาทนะครับในช่วงครึ่งปีหลังของการควบรวมนี่เป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่ง แสดงให้เห็นถึงว่านะครับธุรกิจหลักสามารถผลิตเงินสดได้เพียงพอสำหรับการรองรับการขยายงานและยังมีส่วนเหลือจ่ายเงินปันผลและชำระหนี้โดยไม่ต้องพึ่งพาการกู้ยืมใหม่ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้บริษัทยังได้รับเงินปันผล จากบริษัทร่วม ADVANC และก็ InTouch นะครับสูงถึง 19,886 ล้านบาท ซึ่งบันทึกในกิจกรรมลงทุนทำให้สภาพคล่องจริงสูงกว่า ตัวเลขใน Free Cash Flow จากการดำเนินงานปกติมาก ต่อไปไปดูในส่วนของอัตราส่วนการเงินที่สำคัญนะครับ ตัวแรกที่จะพูดถึงคือ Return on Asset นะครับ เท่ากับ 6.6% แสดงถึงประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์อยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับธุรกิจสาธารณูปโภคที่มีสินทรัพย์ถาวรสูงนะครับ Return on Equity นะครับอยู่ที่ 9.5% แสดงว่าให้ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นที่แข็งแกร่ง แม้ฐานทุนจะใหญ่ขึ้นจากการควบรวมก็ตามนะครับ EBITDA Margin อยู่ที่ 45.2% นะครับ อัตรากำไร EBITDA สูงมากแสดงถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานและการควบคุมต้นทุนที่ดีเยี่ยม Net Profit Margin นะครับอยู่ที่ 28.7 อัตรากำไรสูง อัตรากำไรสุทธิสูงเกือบ 30% สะท้อนถึงความสามารถในการเปลี่ยนรายได้เป็นกำไรที่ดีเยี่ยมนะครับ Core Profit Margin เท่ากับ 24.1% นะครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงานปกติที่สูงและมีเสถียรภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมหลักอย่างบริษัท B.Grimm Power นะครับและบริษัท Global Power Synergy จำกัดพบว่า B.Grimm และ GPSC ประสบปัญหาด้านอัตรากำไรนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาจากราคาก๊าซที่สูงและการปรับค่า FT ที่ไม่ทันการ ในขณะที่ GULF ได้รับผลกระทบน้อยน้อยกว่ามาก เนื่องจากโครงสร้างรายได้ส่วนใหญ่มาจากโรงไฟฟ้า IPP ขนาดใหญ่ที่มีการส่งผ่านต้นทุนไปยังกฟผ.ได้เกือบทั้งหมด และยังมีรายได้จากธุรกิจสื่อสารมาช่วยพยุงอีกต่างหาก การประเมินมูลค่าหุ้นและความน่าสนใจนะครับ ในมุมมองของวอร์เรน บัฟเฟตต์ การมีคูเมืองที่แข็งแกร่งจากการพิจารณาตามหลักของวอร์เรน บัฟเฟตต์บริษัท GULF มีคุณสมบัติที่น่าสนใจหลายประการดังนี้นะครับ มี Wide Economic Moat นะครับ สัญญาขายไฟฟ้า PPA ระยะยาว 20-25 ปีให้กับกฟผ.เปรียบเสมือนสัมปทานผูกขาด ที่สร้างกระแสเงินสดที่คาดการณ์ได้แน่นอน และมีค่าความเสี่ยงต่ำ คู่แข่งใหม่ยากที่จะเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดนี้ได้ง่ายๆนะครับ High Barriers to Entry ธุรกิจไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานต้องใช้เงินทุนมหาศาล ความเชี่ยวชาญทางเทคนิคและสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ซึ่ง GULF มีครบทุกด้านนะครับ Pricing Power นะครับ แม้จะขึ้นราคาตามใจชอบไม่ได้ แต่สัญญาที่มีกลไกส่งผ่านต้นทุนเชื้อเพลิง ช่วยปกป้องอัตรากำไรจากเงินเฟ้อได้อย่างดีเลยทีเดียว บทสรุป GULF น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่บัฟเฟตสนใจในแง่ของความยั่งยืนของธุรกิจ และกระแสเงินสดที่แน่นอนนะครับ ยิ่งหลังการควบรวมที่มีหนี้สินลดลงและกระแสเงินสดจาก ADVANC เข้ามานะครับ ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจในแง่ของความปลอดภัยของเงินทุน ในมุมมองของลินช์นะครับก็คือหุ้นเติบโตในราคาที่เหมาะสมนะครับปีเตอร์ลินช์ชอบหุ้นที่มีการเติบโตของกำไรสูง และมีค่า PEG ratio ต่ำ GULF มี story การเติบโตที่ชัดเจนจากการขยายกำลังการผลิตและธุรกิจ Data Center ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด จากข้อมูลล่าสุด GULF มี PEG ratio อยู่ที่ 0.04 ซึ่งต่ำกว่า 1 มาก ค่านี้บ่งชี้ว่าตลาดอาจจะยังประเมินอัตราการเติบโตของกำไรในอนาคตของ GULF ต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับราคาหุ้นปัจจุบัน หรือราคาหุ้นยังไม่สะท้อนการเติบโตที่เกิดขึ้นจาก Synergy ใหม่ๆ อย่างเต็มที่ GULF กำลังจะเปลี่ยนสถานะจากบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงกลับมาเป็นหุ้นเติบโตเร็วอีกครั้งจากการรุกในธุรกิจดิจิทัลนะครับ บทสรุปสำหรับปีเตอร์ลินแล้วหุ้น GULF ถือว่าน่าสนใจมาก และราคาหุ้นยังไม่แพง เมื่อเทียบกับศักยภาพในการเติบโตของกำไรที่รออยู่ข้างหน้าสำหรับมูลค่าที่แท้จริงจาก consensus นะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังมีมุมมองเป็นบวกต่อ GULF ภายหลังการปรับโครงสร้างราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 62.02 บาท โดยมีราคาสูงสุดอยู่ที่ 73.5 บาทนะครับ เมื่อเทียบกับราคาตลาดปัจจุบันที่อยู่ในช่วง 40-45 บาท หุ้น GULF ยังมี Upside Potential อยู่ถึง 40-50% ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่จูงใจมากสำหรับหุ้น Big Cap ที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นนี้ และความเห็นของผู้สอบบัญชีแล้วเป็นยังไงนะครับ ให้ข้อสรุปแบบนี้ครับ ไม่มีเงื่อนไขในรูปแบบของการสอบทานโดยระบุว่าไม่พบสิ่งที่เป็นเหตุให้เชื่อว่าข้อมูลทางการเงินระหว่างกาลไม่ได้จัดทำขึ้นตามมาตรฐานการบัญชี ซึ่งหมายความว่างบการเงินมีความถูกต้องน่าเชื่อถือและโปร่งใสนะครับ ส่วนการวิเคราะห์เงินปันผลนะครับ การเปลี่ยนแปลงนโยบายปันผลหลังจากการควบรวมกิจการ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้นักลงทุนสถาบันนะครับ หันมามอง GULF ในฐานะของ Dividend Play มากขึ้น ประวัติการจ่ายเงินปันผลและแนวโน้มในอดีต GULF เป็นหุ้น Growth ที่มีการจัดจ่ายปันผลน้อย แต่โครงสร้างใหม่จะมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งจากธุรกิจโทรคมนาคมเข้ามาชดเชยช่วงการลงทุนทำให้คาดการณ์ได้ว่า GULF จะสามารถจ่ายปันผลได้ในอัตราที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อาจจะขยับเข้าสู่ระดับ 3% ในอนาคตอันใกล้เลยทีเดียว ซึ่งจะดึงดูดนักลงทุนที่ต้องการทั้ง growth และ yield นะครับ บทสรุป และคำแนะนำ GULF ภายหลังการควบกิจการนะครับ ไม่ได้เป็นแค่บริษัทโรงไฟฟ้าอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่จะกลายเป็น Tech Infrastructure Holding ที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค โดยมีจุดแข็งก็คือรายได้ที่มั่นคงนะครับ ฐานรายได้จากไฟฟ้า IPP และส่วนแบ่งกำไรจาก ADVANC นะครับ เปรียบเสมือนเบาะรองรับแรงกระแทกจากภาวะเศรษฐกิจได้ดีเลยนะครับ Growth Energy ใหม่ พลังงานหมุนเวียนนะครับ และ Data Center คือเครื่องยนต์ใหม่ที่ขับเคลื่อนการเติบโตในทศวรรษหน้าได้นะครับ ฐานะการเงินแกร่งนะครับ ค่า DE ratio ต่ำ กระแสเงินสดสูง พร้อมสำหรับการซื้อกิจการเพิ่มเติมได้ทันทีหากมีโอกาส Valuation น่าสนใจนะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันยังมีส่วนลดจากมูลค่าพื้นฐานและมีค่า PEG ratio ที่ต่ำมาก ส่วนความเสี่ยงล่ะครับ ความผันผวนของค่าเงินนะครับ อาจจะกระทบกำไรทางบัญชี แต่กระทบกระแสเงินสดน้อยมากเนื่องจากการป้องกันความเสี่ยง นโยบายภาครัฐนะครับ การเปลี่ยนแปลงค่า FT หรือนโยบายพลังงานอาจกระทบต่อ Sentiment ในระยะสั้น คำแนะนำการลงทุนจากข้อมูลทั้งหมด GULF เป็นหุ้นที่น่าลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อมั่นในการเปลี่ยนผ่านยุคดิจิทัลและพลังงานสะอาด บริษัทมีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักการของบัฟเฟตต์และลินช์และมีปัจจัยหนุนเฉพาะจากการควบรวมกิจการที่จะปลดล็อกมูลค่าในระยะยาว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกับการวิเคราะห์งบการเงินใน EP ต่อไป ส่วนจะเป็นบริษัทอะไรนั้น โปรดติดตามครับ ขอบคุณครับ